สวัสดีค่ะสำหรับรถยนต์ Honda City คันนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.5V ปี 2017 ค่ะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ สวยมากๆเลย ราคาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง 435,000 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคา 465,000 บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ และรถจอดโชว์อยู่ที่ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ คันนี้เป็นปุ่ม Push Start มาให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณลูกค้า และที่สำคัญเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เป็นรุ่นกลางนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้นะคะทำเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ดูสภาพเบาะนะคะใหม่มากๆเลยนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมอย่างละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารกันอีกมุมนึงนะคะ สังเกตดูว่ามีถุงพลาสติกอยู่เลยค่ะ คันนี้นะคะหากคุณลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ